TikTok เนี่ย มันลงคลิปได้แค่15วินะครับผมมันพูดไม่ทันอยู่แล้วถ้าจะให้เรียงหมดว่ามีใครบ้างใครบ้างใครบ้างอย่างเงี้ยผมก็เลยพูดไปว่าเหมาเป็นวัยรุ่นภาคกลางนะครับพอผมเหมาเป็นวัยรุ่นภาคกลางปั๊บเนี่ย มันเลยเป็นปัญหานะครับของทุกคนนะครับว่าผมเนี่ยไปท้าวัยรุ่นภาคกลางทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอู่ช่างหรือว่าเป็นเพื่อนๆเงี้ยเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับวุ่นวายกันไปหมดเลยว่าไอ้เหี้ยสจแม่งท้าแม่งต้องออกไปวิ่งแล้วมึงแม่งท้ามั่วซั่วเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยผมต้องขอโทษนะครับทุกคนเลยนะครับที่เป็นวัยรุ่นภาคกลางเลยนะครับที่ อยู่ภาคกลางนั่นแหละนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนสุพรรณนะครับก็เอาง่ายๆนะครับแล้วก็แต่ว่าผมมาอยู่ที่นี่เป็นขอนแก่นนะเป็นแม่เป็นขอนแก่นทีนี้ปั๊บ ผมก็เลยต้องขอโทษก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดพาดพิงถึงคนภาคกลางเลยแต่เพียงแค่ผมใช้คำพูดผิดนะครับผมใช้คำพูดผิดที่พูดไปว่าวัยรุ่นภาคกลางมาเจอกูหน่อยรถแรงแรงแรงหน้าเฟสนะครับผมอันนี้คือผมพูดถึงเพื่อนของผมนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงเลยก็คือมีน้องเฟิร์สนะครับเฟิร์สเซอร์เวย์นะครับมีช่างสันบางไทรช่างตุ๊กพรมแดนช่างเดชยุทธยายู8เลี้ยวนะครับพี่โจ้แคมซิ่งนะครับผมไอ้ต้นซาเล้งนะครับผมก็จะมีกันอยู่แค่นี้นะครับที่โพสต์ขิงกันนะครับก็คือวันทริปเนี่ยที่ผมจะไปทริปก็คือไปขี่รถเล่นกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ได้แบบว่าจะชักชวนใครให้ไปวุ่นวายกันอะไรยังไงนะครับแล้วก็เรื่องที่ มีประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยว่า ไอ้สจมึงไปท้าวัยรุ่นภาคกลางนะครับผมไม่ได้ท้านะครับคือผมท้าเพื่อนผมนะครับถ้า ผมพูดแล้วทุกคนไม่สบายใจนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือผมไม่ได้อยากจะมีปัญหากับใครหรือว่าอยากจะทะเลาะกับใครนะครับ ประมาณนี้ครับส่วน เรื่องที่มีปัญหาที่เป็นโพสต์ไปแล้วนะครับเป็นโพสต์ไปแล้วเรื่อง ท้าวิ่งแบบว่าเดิมพงเดิมพันเรื่องเชงอะไรก็เดี๋ยวผมมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมขอชี้แจงรอบแรกก่อนเลยคือ ผมเนี่ย ไม่ได้ว่านะครับผมไม่ได้ว่าคือกูไม่ได้ร้องไห้นะครับคือกูเพิ่งตื่นนอนนะครับดูหน้าเพิ่งจะตื่นนอนไม่ได้ร้องไห้นะผมไม่รู้จะร้องไห้ทำไมนะครับผมไม่ได้ร้องไห้อยู่แล้ว นะครับก็เพิ่งตื่นนอนไอ้เหี้ยดูตากูดิ เพิ่งตื่นขึ้นมาเลยเมื่อกี้พี่โยปลุกนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากถึงวัยรุ่นภาคกลางด้วยว่า ขอโทษหลายๆพูดผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ท้าเล่นกับเพื่อนแต่ว่าพวกจริงจังเลยนะครับก็ ประมาณนี้เนี่ยครับผมก็ออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าไปถามแข่งกับใครหรือว่าไปขิงใครที่อยู่ภาคกลางผมรู้ครับว่ารถแรงๆมันก็มีทั่วไปนะครับผมแต่ว่า ผมขอวิ่งแค่กับเพื่อนผมแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้ มัน TikTok มี16วิก็กูเปลี่ยนไม่เป็นครับกูเปลี่ยนมันกดปั๊บมันก็เป็น15วินะครับผมประมาณนั้นนะครับแต่มันต้องเลื่อนเปลี่ยนนะครับกูก็เพิ่งรู้กูโง่ครับขอโทษ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่โพสต์เป็นดราม่ากันเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยมันหนักหนักเลยนะครับ หนักเลยก็อาจจะมีถึงขั้น ได้แข่งรถกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมก็ขอแข่งในสนามนะครับ เดี๋ยวผมขอคุยเรื่องกติกาเลยจบแล้วเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าณที่นี้ก็คือ ทางผมก็โอเคนะครับ ทางผมก็โอเคคือผมไม่ได้ ไปหาเรื่องหรือไม่ได้ไปก้าวร้าวพี่ๆหรือไม่ได้ไปอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าในเมื่อ แบบว่ามันไม่จบสักทีก็ คงต้องวิ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ ผมก็ขอจบการพูดแต่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ต้องทำงานอีกวุ่นวายนะครับ วุ่นวายเพราะว่าตอนนี้มีทำรถให้เพื่อนอีกหลายคันนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็ฝาก